ส้มตำมาแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มากินส้มตำ โอ๊ย ทำไมน้องทำหน้าแบบนี้เนี่ย วันนี้พี่นุ่นคือหิวมากนะคะ เพิ่งไปตรวจสุขภาพเสร็จก็เลยจะมาซื้อส้มตำกินซะหน่อย ตอนแรกแม่บอกว่า แม่อยากกินส้มตำอ่ะลูกนุ่น ขอสั่งหนึ่งถุงได้ไหม พี่นุ่นก็บอกว่าได้สิแม่ ทำไปทำมาทุกคนคิดว่าเราสั่งไปกี่ถุงคะ เราสั่งไปทั้งหมด 3 ถุงพร้อมกับไก่ย่างอีก 1,000 ไม้ ล้อเล่นนะคะทุกคน คือตอนแรกอะพี่นุ่นก็ว่าจะสั่งถุงเดียวของแม่นะคะ ก็คือส้มตำไทย แต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่นุ่นก็รู้สึกว่าอยากกินส้มตำ ไม่ได้กินส้มตำมาเกือบเดือนได้แล้วนะคะ ก็เลยสั่งไปด้วยอีกหนึ่งถุง แล้วก็วันนี้เนี่ยมีญาติมานอนบ้านนะคะ น้องเปเปอร์สุดดื้อคนนี้เนี่ยเขาก็มานอนบ้านนะคะ แม่ก็คือมาย่างไก่นะทุกคน นั่นคือของพี่นุ่นทั้งหมดเลยนะ เรากินกัน 3 คนทุกคนดูดิ คือสั่งเยอะมากนะคะ แต่ก็กินหมดนะ อันนี้ของพี่นุ่นค่ะ จะเป็นตำปูปลาร้า บอกเลยว่าโคตรแซ่บ ชอบกินตำปูปลาร้าใส่ปูสุดๆไปเลย คือน้ำปลาร้าเนี่ยคือนัวอันดับหนึ่ง ถ้าไม่ใส่ปลาร้าก็คือไม่อร่อยนะสำหรับพี่นุ่นน่ะ แต่ว่าของน้องเนี่ยก็จะใส่แบบไม่ใส่พริกนะคะ มีใครเคยกินส้มตำไหม